จับตาให้ดีนะครับ เพราะนี่คือการฟื้นคืนชีพครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีนะครับสำหรับตัวห้างดังในตำนานพาต้าปิ่นเกล้านั่นเองนะฮะทุ่มเงินกว่าพันล้านบาททีเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปคืออะไรเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของห้างดังอันหนึ่งนั่นคือตัวพาต้าปิ่นเกล้านั่นเองครับต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นห้างดังในวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้นะครับพร้อมทั้งความโดดเด่นเรื่องของการมีตัวคิงคองนะครับอยู่ในห้างครับกล่าวคือเป็นห้างที่มีสวนสัตว์นั่นเองนะฮะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหลังๆนี้นะครับห้างชื่อดังห้างในตำนานห้างในอดีตที่หลายๆตัวเลยนะฮะก็มีการล้มหายตายจากกันเยอะนะครับเพราะว่าแหมพวกนี้ก็ถือเป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับบางรายนี่นะครับก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับปี สี่สิบ บางรายนี่นะครับทำเลเปลี่ยนแปลงไปนะครับการเดินทางการขนส่งกลายเป็นทางรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงนะฮะเทรนด์การจับจ่ายใช้สอยที่เปลี่ยนไปแล้วก็มีเรื่องของคู่แข่งฉกาจอีกด้วยโดยเฉพาะทางเครือเซ็นทรัลครับซึ่งทำให้ห้างดังๆในตำนานหลายๆห้างเนี่ยก็มีการปิดตัวกันไปตามๆกันนะครับยกตัวอย่างเช่นห้างตัวหนึ่งที่เคยโด่งดังในอดีตก็คือตัว Merry King มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนั่นเองแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในขณะที่มีข่าวลือมากมายเนี่ยนะเรื่องของห้างปิดตัวห้างเจ๊งห้างล้มอะไรประมาณนี้นะครับพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับยังไม่ล้มนะฮะยังเปิดให้บริการอยู่นะย้อนกลับไปในปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับพาต้าสาขาแรกเนี่ยก็เกิดขึ้นครับนั่นคือพาต้าสาขาอินทรานั่นเองซึ่งตัวทำเลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับอยู่ตรงแถวประตูน้ำครับและต่อมาในปี สองห้าสองห้า นะครับสาขาที่สองก็เกิดขึ้นนั่นคือตัวพาต้าปิ่นเกล้านั่นเองนะฮะอยู่ตรงฝั่งธนครับและสิบปีต่อจากนั้นนะครับสาขาที่สามก็ได้เกิดขึ้นครับนั่นคือพาต้าตรงหัวหมากนั่นเองนะในปี สองห้าสามห้า ครับก็ต้องถือว่าเติบโตได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับภายใต้การบริหารของตระกูลเสริมสิริมงคลครับก็มีสามสาขาด้วยกันนะฮะทางประตูน้ำนะครับพาต้าอินทรานะครับพาต้าปิ่นเกล้าแล้วก็พาต้าหัวหมากครับซึ่งในปี สองห้าสามเก้า เนี่ยมีแผนจะเปิดแถวบางบัวทองด้วยนะครับแต่ว่าเกิดวิกฤตปี สี่สิบ ซะก่อนก็เลยไม่ได้เปิดครับต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อว่าพาต้านะครับมีชื่อว่าไทยช้อปปิ้งครับเป็นร้านเจ็ดคูหาในโรงแรมอินทรานั่นเองนะที่ตั้งอยู่ตรงประตูน้ำนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยร้านค้าไทยช้อปปิ้งเจ็ดคูหาเนี่ยครับเริ่มด้วยเงินตั้งต้นเพียงแค่ สามแสน บาทเท่านั้นนะครับแล้วขยายมาทำเป็นห้างพาต้าอินทราตรงประตูน้ำได้ในที่สุดครับและต่อมานะครับในปี สอง องห้าสี่หก แล้วก็ สองห้าสี่เจ็ด นี่นะครับทางพาต้าเนี่ยทำการปิด สอง สาขาไปครับก็คือสาขาตรงประตูน้ำแล้วก็สาขาตรงหัวหมากนะครับเหลือเพียงแค่ตรงสาขาปิ่นเกล้าไว้ที่เดียวเท่านั้นครับและถ้าหากพูดถึงตรงทำเลตรงพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทำเลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปเนี่ยก็คือเข้าในฝั่งของพระนครแล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ใกล้กับตัว เอ็ม อาร์ ที สีเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยครับถึงแม้ทำเลเนี่ยจะค่อนข้างดีแต่ก็มีคู่แข่งคนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็คือเปิดใกล้ๆกันเลยตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงโลตัสปิ่นเกล้าด้วยครับก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับในเครือของเซ็นทรัลเนี่ยนะถือว่าเติบโตได้อย่างน่าตกใจเลยนะครับแถมมีการเข้าเทคโอเวอร์นะครับตัวโรบินสันอีกด้วยฮะขยายสาขารวดเร็วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายสาขาทั่วประเทศไทยแล้วตามหัวเมืองของจังหวัดต่างๆด้วยครับด้วยความที่มีสาขามากมายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่าเนี่ยนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่ดึงดูดได้มากกว่าทางพาต้าปิ่นเกล้าครับก็พูดกันตรงๆเลยนะครับว่าถ้าใครชนกับทางเซ็นทรัลเนี่ยนะก็สู้ค่อนข้างยากครับยกอย่างเช่นเมอรี่คิงปิ่นเกล้าเนี่ยอยู่ในละแวกเดียวกันเนี่ยก็ไม่รอดครับหากมองในตัวพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งสาขาที่ทำผลตอบแทนรายได้สูงสุดให้กับเครือพาต้าครับและความเจ๋งนี่บอกเลยนะครับว่ามีสวนสัตว์ให้ดูข้างในด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ไปดูเนี่ยแนะนำให้ลองไปดูดูนะฮะต้องบอกว่าย่านย่านนี้นะครับเป็นถิ่นที่มีชุมชนเก่าเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ developer เจ้าดังๆเนี่ยก็หันมาเปิดโครงการแถวนี้ฮะอย่างเช่นในฝั่งของตัว แอล พี เอ็น Development นะครับก็มาสร้างคอนโดยุคแรกๆในแถวนี้ด้วยครับและซึ่งเมื่อก่อนในการเดินทางในปิ่นเกล้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับโดยเฉพาะแค่รถส่วนตัวนะแล้วก็พวกรถสาธารณะเท่านั้นนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีรถไฟฟ้ามาถึงสามสายด้วยกันครับก็ได้แก่สายสีส้มมานะครับที่ตัดตรงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยบางกะปิมีนบุรีครับแล้วก็สายสีแดงอ่อนนะครับศาลายาตลิ่งชันบางซื่อพญาไทมักกะสันบางบำรุนะฮะและอีกสายนึงคือเส้นสีน้ำเงินนะครับรถใต้ดินครับบางซื่อหัวลำโพงท่าพระบางแคพุทธมณฑลสายสี่ครับอีกทั้งในฝั่งของตัวโรงพยาบาลเนี่ยก็มีโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลระดับท็อปนะฮะของทางรัฐเนี่ยอยู่ในบริเวณแถวนี้อีกด้วยนะก็เรียกว่าค่อนข้างครบครันในการอยู่อาศัยในการทำช้อปปิ้งนะครับมีเซ็นทรัลแล้วก็มีรถไฟฟ้าสามสายนะครับโรงพยาบาลก็ชั้นเลิศครับซึ่งห้างสรรพสินค้านี่ก็คือหนึ่งในธุรกิจในเครือของอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งต่อให้ในสมัยก่อนเลยนะการแข่งขันเยอะนะครับตัวธุรกิจไปต่อไม่ไหวอย่างไรเนี่ยแต่ว่าที่ดินก็ยังมีอยู่ไงอีกทั้งนะครับในเครือของพาต้าเนี่ยก็มีผู้บริหารรุ่นสอง Gen สองเนี่ยมาบริหารแล้วครับเอาจริงๆเนี่ยค่อนข้างท้าทายนะครับเพราะว่าธุรกิจห้างสรรพสินค้าเป็นธุรกิจคล้ายๆกับเรื่องของแฟชั่นนะครับมันต้องมีเทรนด์มันต้องมีกระแสนะและถ้ามันเสื่อมความแบบแฟชั่นเสื่อมความนิยมแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมายากต้องกระตุ้นโดยใช้เม็ดเงินมหาศาลครับก็ต้องดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับแต่ต้องบอกว่าพาต้าปิ่นเกล้าตรงนี้นะครับที่ดินบริเวณนี้ประเมินสูงมากๆเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยสูงกว่าหลักแสนบาทต่อตารางวาเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้คือประเมินนะครับราคาจริงๆเนี่ยแพงกว่านี้ฮะไร่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยวานะครับถ้าแสนหนึ่งต่อตารางวาเนี่ยก็คือสี่สิบล้านต่อไร่ครับแต่ผมว่าไร่หนึ่งนี้อาจจะมีไปถึงแปดสิบล้านได้เลยครับราคาประเมินอยู่ที่ประมาณแสนสามถึงสองแสนบาทต่อตารางวานะครับก็ใกล้เคียงครับไร่ละแปดสิบล้านครับก็ต้องรอดูนะครับว่าพาต้าที่มีการ renovate ใหม่นะครับครั้งแรกในรอบสี่สิบปีเนี่ยทุ่มเงินไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยจะหน้าตาอย่างไรนะครับแต่ต้องบอกเลยว่า ด้วยที่อยู่บนที่ดินมูลค่าหลายสิบล้านเป็นหลักร้อยล้านแบบนี้นี่นะครับรถไฟฟ้าสามเส้นเนี่ยนะครับมันก็น่าเดิมพันเหมือนกันนะคือถ้าทำเลที่ดินเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาแบบอยู่กับที่แบบเดิมดั้งเดิมเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะอาจจะไม่น่าสนใจขนาดนี้แต่วันนี้เนี่ยให้มันเปลี่ยนไปแล้วครับซึ่งแผนการปรับปรุงนะครับก็คือเริ่มจากการทำขอบนอกนะฮะให้แบบว่ามีความสีสันแต่ง แอล อี ดี ให้ทันสมัยครับแต่เน้นโลโก้แบบดั้งเดิมนะฮะชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะแบบเป็น food court นะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตครับพื้นที่ประมาณ สี่พัน ตารางเมตรพื้นที่ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับก็รองรับพวกร้านอาหารชื่อดังนะครับพวกโอท็อปต่างๆนานาและที่สำคัญนะครับพื้นที่ชั้นห้าเนี่ยจะเป็นอีเวนต์นะฮะแล้วก็เชื่อมกับสวนสัตว์ได้ด้วยครับอย่างน้อยโล่งใจนะว่าสวนสัตว์ยังอยู่ฮะแต่ใช่ว่าเซ็นทรัลเนี่ยจะยอมง่ายๆนะครับในเครือของเซ็นทรัลเนี่ยก็มีการปรับปรุง renovate ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามา renovate แล้วก็มาแข่งกันอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่ที่ดินทำเลมันดีขึ้นเรื่อยๆก็มีการปรับปรุงนะครับเพื่อจะสอดคล้องกับโอกาสเม็ดเงินหรือว่าคนที่ช้อปปิ้งท่องเที่ยวแถวนี้นั่นเองครับคือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยทุ่มงบไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยนะฮะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็รอดูนะครับทั้งพาต้าทั้งเซ็นทรัลเนี่ยผมก็เชียร์ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมไปอยู่บ้านแถวฝั่งธนด้วยอาจจะมาเยี่ยมแวะช้อปปิ้งในบริเวณนี้เช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับจะขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามที่ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับตามยังฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับเป็นสัมมนาสดสองวันนะฮะอยากจะมีอสังหาริมทรัพย์เอาไว้ปล่อยเช่าถือยาวๆราคาขึ้นนะครับแล้วใช้เครดิตของตัวเองเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ต้องห้ามพลาดคอร์สคอร์สนี้ add ไลน์ที่ข้างล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าสุดท้ายที่ด้านกว่าก็เลยก่อนครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ